สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ sportpool และสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันจันทร์ที่ 11 ตุลาคมนะครับเมื่อวานนี้ทรรศนะ 3 คู่นะครับอยู่ในแดนบวกนะครับ2 คู่บวกนะครับแล้วก็ 1 คู่ลบนะครับวันนี้ครับฟุตบอลยังคงน่าสนใจเยอะนะครับพระเอกหลักกลับมาอยู่ที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับวันนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่เกม 1 คู่นะครับในการแข่งขันของกลุ่ม H นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ MM88NEW ทางเลือกที่ตอบโจทย์นะครับมีความครบครันทุกอย่างสามารถฝากเข้าถอนออกได้ตลอดเวลาเรื่องการเงินปลอดภัยมั่นคง 100% การันตีว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนจากผู้ใช้งานจริงกว่า 100,000 ท่านอีกช่องทางนะครับตอนนี้ที่อยากฝากเอาไว้ให้ติดตามนะครับคือเพจ of Spinoza AOF ขีด Spinoza ภาษาไทยซึ่งที่นี่ครับจะมีทั้งบทความข่าวสารรวมถึงบทวิเคราะห์ครับฟุตบอลทั่วโลกแจกกันให้ฟรีตลอดเวลานะครับเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราที่ MM88NEW กันได้และอีกช่องทางคือช่องบอลเต็ง88 Official บน YouTube เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับ1คู่ของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปไปกันที่กลุ่ม H เป็นการเจอกันระหว่างโครเอเชียเปิดบ้านพบกับสโลวาเกียปัจจุบันฟอร์มของตราหมากรุกในยุคของกุนซือสลัตโกดาริชกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับเป็นบอลที่เล่นแบบเน้นผลค่อนข้างชัวร์นะครับแล้วก็เกมรุกเนี่ยกลับมาหวังผลได้นะครับแท็กติก 4-3-3 ตอนนี้ครับนักเตะแนวรุกอย่างนิโกราวลาซิตอังเดคามาริตและอีวานเปริสิตเล่นกันเข้าขาจังหวะเข้าทำอันตรายหวังผลได้มากขึ้นนะครับส่วนแดนกลางถือว่าหายห่วงนะครับนักเตะอย่างมาเตโอโควาซิตลูก้าโมดิชและมาเซโรโบสวิชเนี่ยสามารถคุมเกมแล้วก็ปั้นเกมได้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้ครับได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับถือว่าน่าเชียร์มากขึ้นเจอกับทางสโลวาเกียครับซึ่งผลงานช่วงหลังต้องบอกนะครับว่านักเตะหลายคนเนี่ยโรยราลงไปเยอะปัญหาหลักของทีมชุดนี้คือเกมรุกที่การเข้าทำเนี่ยค่อนข้างช้าครับฝืดมากแล้วก็วางผลลำบากนะครับยิ่งล่าสุดเนี่ยช่วงหลังเกมรับก็มีปัญหามากขึ้นครับหลังจากแกนหลักหลายคนเนี่ยโรยลาแล้วก็โกมือหนึ่งอย่างมาตินดูบัฟกาจากนิวคาสเซิลบาดเจ็บต้องพักยาวตัวนี้ครับทำให้เกมรับเนี่ยรวนนะครับแล้วก็มีปัญหามากขึ้นวันนี้ครับมาเยือนกับทางโครเอเชียนะครับซึ่งกลายเป็นบอลที่ครบเครื่องมากขึ้นนะครับแล้วก็แดนกลางกับแนวรุกเนี่ยถือว่าหวังผลได้จัดเต็มมากขึ้นกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่โครเอเชียนะครับเป็นต่อที่1เมตรอาจจะมองว่าค่อนข้างแพงนะครับแต่ด้วยความเป็นเจ้าถิ่นนะครับแล้วก็เป็นบอลที่ยืนระยะความครบเครื่องมีมากกว่าสุดท้ายเชื่อว่าโครเอเชียมีโอกาสเบียดชนะตั้งไว้และมีโอกาสเฮเต็มด้วยการเอาชนะขาดได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางโครเอเชียนะครับในคู่นี้ เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ